สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีคลิปวิดีโอที่เป็นกระแสไวรัลมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องราวของไรเดอร์ท่านหนึ่งจากช่อง ไอ สองสามหกสี่แปด ที่ทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดีจนชาวต่างชาติต้องยกนิ้วให้ เรื่องนี้เริ่มต้นจากอุบัติเหตุเล็กๆบนท้องถนนที่สะท้อนให้เห็นถึงน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของคนไทยครับสิ่งที่พวกเราทำกันจนชินตากลับกลายเป็นเรื่องเหลือเชื่อหรือ miracle ในสายตาชาวโลก เดี๋ยวเราไปเจาะลึกเหตุการณ์นี้พร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากพี่ไรเดอร์เจ้าของช่อง ไอ สองสามหกสี่แปด มากๆนะครับ ใครอยากดูคลิปต้นฉบับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นช่วงบ่ายแก่ๆเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์ น แถวๆสุขุมวิท สิบห้า ครับในคลิปเราจะเห็นมุมมองจากกล้องติดหมวกกันน็อกของพี่ไรเดอร์ที่กำลังขี่ตามหลังมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือพี่วินบ้านเรานี่แหละครับ ซึ่งด้านหลังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติผมยาวถักเปียซ้อนท้ายอยู่ จังหวะสำคัญมันเกิดขึ้นตอนที่รถพี่วินขี่ผ่านช่วงถนนที่ไม่เรียบครับ จู่ๆโทรศัพท์มือถือของนักท่องเที่ยวที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อก็ร่วงหล่นกระแทกพื้นถนนไปเลยครับ โดยที่ทั้งคนขับและนักท่องเที่ยวไม่รู้ตัวเลยครับทันทีที่เห็นพี่ไรเดอร์ของเราเบรกตัวโก่งเลยครับ จอดรถชิดซ้ายรีบตั้งขาตั้งแล้ววิ่งย้อนกลับไปเก็บมือถือขึ้นมา พอได้ของแล้วก็รีบวิ่งกลับมาที่รถสตาร์ทเครื่องบิดตามไปทันที และพี่เขาก็ได้ขับตามไปจนทันที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง จังหวะนั้นนักท่องเที่ยวลงจากรถพอดี พี่ไรเดอร์เลยรีบเรียกและยื่นมือถือคืนให้ เชื่อไหมครับว่าวินาทีนั้นนักท่องเที่ยวหน้าเหวอไปเลย คือตกใจแล้วก็ดีใจมากรีบล้วงกระเป๋าจะเอาเงินมาให้เป็นสินน้ำใจ แต่พี่ไรเดอร์ของเราทำสิ่งที่น่าประทับใจสุดๆ คือพี่เขาโบกมือปฏิเสธทันที แถมยังทำท่าทางบอกประมาณว่าไม่เป็นไรครับ พร้อมกับขี่รถออกไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อ ทิ้งไว้แค่ความประทับใจให้นักท่องเที่ยวคนนั้นยืนงงในความใจดี ทีนี้ผมขอเสริมเกร็ดความรู้เรื่องถนนหนทางในกรุงเทพสักนิดนะครับ จากคลิปวิดีโอสังเกตไหมครับว่าทำไมมือถือถึงร่วงง่ายจังปัญหานี้ส่วนหนึ่งเกิดมาจากสภาพผิวจราจรบ้านเราครับ โดยเฉพาะในกรุงเทพที่มักจะมีฝาท่อระบายน้ำอยู่ข้างถนนเยอะมาก และปัญหาก็คือฝาท่อพวกนี้มักจะปูไม่เสมอกับพื้นถนนครับ บางทีก็ยุบเป็นหลุม บางทีก็นูนขึ้นมาเหมือนลูกระนาดเล็กๆ ความต่างระดับตรงนี้แหละครับ คือกับดักชั้นดีเลยสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนถ้าใครไม่ชินเส้นทางขี่เพลินๆแล้วตกหลุมฝาท่อพวกนี้อาจจะทำให้รถเสียหลักรถล้มหรือเกิดอุบัติเหตุได้บ่อยครั้ง ยิ่งคนซ้อนท้ายที่ชอบใส่โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเสื้อ พอรถกระแทกปุ๊บโทรศัพท์มือถือก็ร่วงปั๊บเหมือนในคลิปนั่นแหละครับ ดังนั้นใครที่ขี่หรือซ้อนท้ายในเมืองต้องระวังและจับของให้แน่นๆนะครับ แต่ถึงแม้ถนนหนทางเราอาจจะไม่เรียบเนียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่มาถมหลุมบ่อพวกนี้ได้มิดก็คือน้ำใจของคนไทยนี่แหละครับ ภาพที่พี่ไรเดอร์ไม่รับเงิน แล้วส่งยิ้มให้มันคือเสน่ห์ที่มัดใจคนทั่วโลกครับ มันทำให้เห็นว่าความปลอดภัยในเมืองไทยบางครั้งไม่ได้มาจากระบบ แต่มาจากผู้คนที่พร้อมช่วยเหลือกัน พอเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตทั่วโลกต่างเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายเลยครับ ส่วนใหญ่จะทึ่งและเอาไปเปรียบเทียบกับประเทศตัวเอง ฟังแล้วน่าภูมิใจแทนคนไทยจริงๆครับ มาลองฟังเสียงสะท้อนจากพวกเขากันครับ เริ่มกันที่คนแรกเลยครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นที่ลอนดอนนะ โทรศัพท์เครื่องนั้นคงหายไปตั้งแต่ยังไม่ตกถึงพื้นด้วยซ้ำ คือคงโดนฉกจากมือไปเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ที่ปารีสถ้าตกแบบเนี้ยรับรองไม่เกิน สาม วินาทีมันจะอันตรธานหายไปตลอดกาล ข้ามไปที่ฝั่งอเมริกาบ้างครับ ในนิวยอร์กคุณคงไม่ได้มือถือกลับคืนแน่ๆ ทางสเปนเองก็ไม่น้อยหน้าครับ มาแซวประเทศตัวเองเจ็บๆว่า ถ้าเป็นที่บาร์เซโลนาเขาจะเก็บมือถือคุณไปแล้วเอามาขายต่อให้คุณในอีก สอง ชั่วโมงถัดมา คอมเมนต์ต่อมาครับ แค่เห็นเขาวิ่งลงไปเก็บ ฉันก็นึกว่าเขาจะขโมยมันไปแล้ว แต่นี่เขาเอามาคืน กลับมาที่อเมริกาอีกเมืองครับ ในซานฟรานถ้าคุณจอดรถทิ้งไว้แบบนั้นเพื่อลงไปเก็บของรถคุณนั่นแหละที่จะหายไป ทางฝั่งยุโรปก็มาร่วมแจมครับ ถ้าเป็นประเทศฉันนะ คนขับคงเหยียบคันเร่งหนีไปพร้อมกับโทรศัพท์แล้วล่ะ ส่วนคนนี้พูดถึงความปลอดภัยทั่วไปในบ้านเขาครับ บ้านฉันเหรอ แค่เดินถือโทรศัพท์เฉยๆยังโดนวิ่งราวเลย ไม่ต้องรอให้ตกหรอก มาดูที่อิตาลีกันบ้างครับ สั้นๆ แต่ได้ใจความ ที่อิตาลีลืมไปได้เลย คุณจะไม่มีวันได้เห็นมันอีก คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าเป็นประเทศฉัน คุณต้องภาวนาไม่ให้คนขับตามมาปล้นซ้ำ มากกว่าจะหวังให้เขาคืนของเสียอีก คอมเมนต์ต่อมาครับ สิ่งที่พีคที่สุดคือเขาปฏิเสธเงิน ในโลกทุนนิยมแบบนี้ยังมีคนแบบนี้เหลืออยู่อีกเหรอ คนนี้ชื่นชมหัวใจพี่ไรเดอร์สุดๆครับ เขาไม่ได้ทำเพราะหวังทิป เขาทำเพราะเป็นสิ่งที่ถูกต้องจิตใจเขาหล่อมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ การที่เขาโบกมือปฏิเสธเงิน มันทำให้ฉันน้ำตาซึม นี่คือนิยามของคำว่าคนดีที่แท้จริง มีคนสังเกตเห็นความรีบร้อนของพี่เขาด้วยครับ เขาดูรีบนะ เพราะต้องไปส่งงาน แต่เขาก็ยังสละเวลาเพื่อคนแปลกหน้าสุดยอดจริงๆ ส่วนคอมเมนต์นี้พูดถึงรอยยิ้มท้ายคลิปครับ รอยยิ้มตอนท้ายคลิปนั่นมันจริงใจมาก เงินซื้อสิ่งนี้ไม่ได้จริงๆ มีคนอวยพรให้พี่ไรเดอร์ด้วยความหวังดีครับ นี่คือผลบุญในแบบเรียลไทม์ขอให้พี่ไรเดอร์คนนี้เจริญรุ่งเรืองนะ คอมเมนต์นี้ยกย่องความเป็นลูกผู้ชายครับ ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายกินใจมากครับพี่ชาย ไม่รับเงินแต่รับใจไปเต็มๆ มาดูความประทับใจที่มีต่อประเทศไทยกันบ้างครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยถึงเป็น number one ในเอเชียสำหรับฉัน มีคนมาแชร์ประสบการณ์ตรงด้วยนะครับ ฉันเคยลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ร้านอาหารในกรุงเทพ พนักงานเก็บไว้ให้อย่างดี เงินอยู่ครบทุกบาท ส่วนคอมเมนต์นี้ยืนยันฉายาสยามเมืองยิ้มครับ Land of Smile ไม่ใช่แค่คำโฆษณาแต่มันคือเรื่องจริง ส่วนท่านนี้ชื่นชมอุปนิสัยคนไทยครับ ฉันรักประเทศไทย คนไทยส่วนใหญ่ใจดีและขี้เกรงใจแบบนี้แหละ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่านี่คือเสน่ห์ที่แท้จริงครับ นี่คือเสน่ห์ที่แท้จริงของไทย ไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่สถานที่ แต่คือผู้คน คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอบคุณน้ำใจคนไทยที่มีให้กับนักท่องเที่ยวเสมอมา คอมเมนต์ต่อมาครับ วัฒนธรรมไทยสอนเรื่องความเกรงใจและช่วยเหลือกัน มันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเคยรถล้มที่เชียงใหม่ เชื่อไหมคนไทยสิบคนรุมเข้ามาช่วยฉัน เหมือนฉันเป็นญาติพวกเขาเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนแรกฉันกลัวถนนเมืองไทยนะ ดูวุ่นวาย แต่พอดูคลิปนี้ ฉันว่าฉันโอเคแล้วล่ะ คนขับน่ารักมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เปรียบเทียบเรื่องความปลอดภัยได้น่าสนใจมาก ความปลอดภัยในทรัพย์สินที่ไทยสูงกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วหลายประเทศเสียอีก คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ประโยคนี้ศักดิ์สิทธิ์เสมอ และปิดท้ายด้วยความรู้สึกดีๆครับ ความศรัทธาในเพื่อนมนุษย์ของฉันถูกกู้คืนมาได้ เพราะไรเดอร์ไทยคนนี้ขอบคุณนะ เห็นไหมครับว่าการกระทำเล็กๆของพี่ไรเดอร์เพียงคนเดียว สามารถกู้ภาพลักษณ์และสร้างความประทับใจให้คนทั้งโลกได้ขนาดนี้ คอมเมนต์ทั้งหมดนี้ยืนยันได้ดีเลยครับว่าน้ำใจคือภาษาตระกูลสากลที่ใครๆก็เข้าใจ และประเทศไทยของเราก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งนี้จริงๆ ต้องขอขอบคุณพี่ไรเดอร์จากช่อง ไอ สองสามหกสี่แปด อีกครั้งนะครับ ที่เป็นตัวแทนส่งต่อความดีงามนี้ครับสำหรับวันนี้ Thailand Story Today ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ